สวัสดีครับวันนี้พี่ปุ้นพาเที่ยวนะฮะอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคนครปฐมนะฮะเราอยู่กับกลุ่มเย้ นี่นะ นี่นะครับ นี่นะกลุ่มนี้นะฮะ ครบไหมครับครบไหมครับด้านนี้ด้านนี้ นะครับ นี่นะครับบรรยากาศของเทคนิคนครปฐมนะวันนี้เราอยู่ที่ ห้องกลุ่มที่หนึ่งนะฮะเนาะ รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งเย้ มาเชิญสุริยามาด้านนี้สุริยามาด้านนี้หน่อย สุริยาเป็นไงบ้างสุริยา
ครับ
บรรยากาศเป็นไงครับวันนี้สนุกไหม
สนุกมากครับ
นะ
อิ่มครับอิ่ม
อิ่มอิ่ม
ดูแลดีมากครับ
นะต้องขอบคุณอาจารย์
ตาเอ
โอเคนะฮะเรา นะรุ่นที่เท่าไหร่นะ รุ่นที่หนึ่งเอ้า3 4รุ่นหนึ่งเย้ โอ้จะสูงแล้ว
ตะแนวนะครับวันนี้อยู่ที่ไหนครับทุกคน
เทคนิคนครปฐม
เทคนิคนครปฐมนะครับวันนี้มาแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อนายสุริยาห้วยทองนะครับชื่อเล่นชื่อวิลล่านะครับ อยู่ชั้นปวช 3แผนกช่างกลโรงงานนะครับ นี่พวก NPC นะครับ ประมาณนั้นครับประมาณนั้นบ๊ายบายครับ
แล้วก็ผมมีสถิติเพิ่มเติมเกี่ยวกับ TikTok Shop มาแชร์เพิ่มเติมด้วยนะ เช่นในปี 2020 ที่ผ่านมา ประเทศไทยเป็นประเทศที่มี gross merchandise value นะครับหรือ GMV เนี่ยสูงที่สุดในโลกเลยคิดเป็น 25%หรือว่ามันจะยากและมันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับสถิติที่น่าสนใจของมากมันก็ค่อนข้างต่ำแต่ว่า user ที่เข้ามาใช้งานเป็นสอนในแชร์ตลาดที่ Marketing Gross เนี่ยได้ทำการ survey 1,000 คนธุรกิจ B2B เนี่ยผมอยากให้เช่นห้างที่เขามีตัวออฟไลน์เช่น Google นะครับ
สวัสดีครับตอนนี้พี่ปุ้นพาเที่ยวนะฮะอยู่ที่นะห้องหนึ่งนะครับในคอร์สของวันที่3นะวันนี้เรามาดูบรรยากาศนะของน้องๆในห้องนี้เฮ้เฮ้ได้เฮ้นะกลุ่มนี้กลุ่มนี้เฮ้ นะครับนะมาด้านนี้ครับด้านนี้เฮ้นะเฮ้นะเฮ้
รักนะจ๊ะ
นี่รักนะจ๊ะนะ
มันโคตรเจ๋ง
นี่มันโคตรเจ๋ง ขอ3คำครับ
รักนะจ๊ะ รักนะจ๊ะ
นี่นะ
มันโคตรเจ๋ง
นี่มันโคตรเจ๋ง
ดีสุดๆ
นี่
จริงๆ สุดยอดมาก
นี่สุดยอดมาก
สุดยอดมาก
นี่
ความรู้แน่น
นี่หูเด็ดเว้ยเด็ดเว้ยความรู้แน่นเว้ย
ดีมากครับ ดีมากครับ
นี่เยี่ยมไปเลย
ม่วนอีหลี
นี่ โอ้ยเด็ดเว้ย
จำไม่ลืม
นี่เฮ้ยเด็ดเว้ยจำไม่ลืมนี่
โคตรจังหนับ
นี่เฮ้ยเด็ดเว้ยโคตรจังหนับ
โซเชียล พิชิตใจนักท่องเที่ยว